วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองห้าหกหก สวัสดีครับ วันนี้ลุงก็จะมาแนะนำอาชีพใหม่ของลุงนะ นี่เป็นอาชีพใหม่ล่าสุดนะ ซึ่งลุงหวังว่ามันจะช่วยให้รายได้ของคนแก่หลังวัยทำงานเนี่ย กระตุ้นขึ้นมานิดนึงก็ยังดีนะ เกิดว่ามีใครพลัดหลงเข้ามาเป็นลูกค้าลุง ลุงก็จะได้ได้ตังค์บ้างอะ <laughs> เพราะลำพังเบี้ยคนแก่เดือนละหกร้อยเจ็ดร้อยลุงไม่พอใช้จริงๆนะครับ เดือดร้อนมากนะครับ ตอนนี้ก็เลยขวนขวายปากกัดตีนถีบตามภาษาคนแก่ ซึ่งไม่รู้จะทำอะไรเพราะว่าเรี่ยวแรงไม่มีอะนะครับ ความสามารถก็สู้คนหนุ่มไม่ได้นะ คนหนุ่มสาวแค่มีความสามารถสูงกว่าลุงก็เลยว่าเอานะ เอาลองเป็นหมอดูดูก็ได้นะ แต่เป็นหมอดูเนี่ยจะถูกใจหรือสัปปายะลูกค้าขนาดไหนลุงก็ไม่รู้นะครับ แต่จะไปดูเรื่องความรักเรื่องอะไรต่ออะไรเนี่ยลุงก็ดูไม่ได้นะ เพราะว่าลุงแก่แล้วลุงไม่มีหรอกไอ้เรื่องความรักความอะไรโรแมนติกนะนะครับ มันมีแต่เรื่องแต่ว่าเรื่องที่คนแก่เขาคิดกันอ่ะ เป็นห่วงลูกหลานตายแล้วจะไปไหนอ่ะ แล้วก็ทำหมากินอะไร อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งเรื่องการตามทำหมากินคนแก่นะครับ ก็ถือว่าถ้าท่านใดมีจิตใจเมตตาอุดหนุนเป็นลูกค้าลุงก็ถือว่าทำบุญสุนทานคนแก่ไปแล้วกันทำนองนี้เป็นต้นนะครับ เออลุงจะได้มีกระตังหยอดกระปุกมั่ง เอาเอาตังไปทำอะไรอ่ะ ลุงก็ไปทำโปรเจกต์นะครับ ลุงดาราโปรเจกต์ <laughs> ทำวิจัยพัฒนานะ ในสิ่งที่ลุงอยากรู้อยากเห็นนะนะ ในกิจการโลกแตก ถ้าสงสัยว่าโลกแตกคืออะไรก็อย่าอย่าอย่าไปรู้เลยนะครับ เดี๋ยวรู้แล้วฟุ้งซ่าน เอาเป็นว่าเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะ ลุงได้พยายามศึกษาการคำพยากรณ์ของหมอดู พ่อหมอแม่หมอทั้งหลายใน YouTube มาแล้วนะ เป็นเวลาสองปี ลุงไม่ได้ไปเรียนออนไลน์นะครับ เพราะว่าค่าเรียนแพงมากสำหรับลุงนะ เพราะเบี้ยคนแก่เดือนละหกเจ็ดเจ็ดร้อยนี่มันจะไปเรียนออนไลน์ได้ที่ไหนล่ะครับ เรียนไม่ได้นะครับ ค่ากาแฟยังไม่พอกินเลย <laughs> ลุงก็เลยต้องครูพักรักจำ ขอโทษด้วยนะที่ลุงไปแอบขโมยความรู้ของท่านทั้งหลายที่เป็นลุงถือว่าเป็นครูบาอาจารย์ของลุงนะ ทุกท่านที่ถูกลุงแอบแอบครูพักรักจำเนี่ยนะ ขอให้ท่านเจริญรุ่งเรืองในกิจการงานหมอดูของท่านนะครับ เพราะลุงจะอุทิศส่วนกุศลหรือวิทยาทานที่ลุงได้เนี่ยให้แก่พวกท่านทั้งหลาย ซึ่งเป็นลุงถือว่าเป็นบรมครูของลุง <laughs> อย่าตำหนิความรู้อย่าต่อว่าลุงนะที่ลุงก็มาขโมยความรู้ของท่านไปใช้ <laughs> ลุงไม่ได้ทำกำไรนะครับ ไม่ได้ค้างกำไรเกินควร ทำเพื่อให้คนแก่ได้มีอาชีพมีการงานทำบ้าง ถือว่าเป็นการสงเคราะห์กันไปนะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ ลุงก็มาเริ่มต้นคลิปต้นๆของลุงด้วยการพยากรณ์อนาคตของประเทศชาตินะครับ เหตุผลที่ลุงต้องใช้อนาคตประเทศชาติเป็นไอเติลเป็นหัวข้อเรื่องนะครับก็เพราะว่าลุงประเทศชาติของเราเนี่ยมันความเป็นความเปลี่ยนแปลงทางทางการเมืองมันน้อยมากไม่เป็นธาตุดิน นะครับธาตุดินคือมีการเปลี่ยนแปลงที่ช้ามากน้อยมากหรือเกือบจะไม่เปลี่ยนแปลงนะครับลุงก็เลยคิดว่าเอาน่ะลองใช้ไพ่ทาโร่พยากรณ์ดูถ้าถ้ามันเป็นจริงไพ่ต้องขึ้นมาเป็นจริงตามนั้นนะแล้วลุงก็สับไพ่เนี่ยนะห้าใบนะครับแล้วมาลองดูซิว่ามันจริงตามที่ สภาวะความเป็นจริงเนี่ยนะครับของบ้านเมืองในปัจจุบันเนี่ย มันใช่หรือเปล่าถ้ามันใช่ก็แสดงว่าการตีความไพ่ของลุงเนี่ยมันถูกต้องแต่ถ้าไม่ใช่เนี่ยแสดงว่าลุงก็ตีความผิดต้องไปปรับปรุงแก้ไขการอ่านไพ่ใหม่นะครับ ห้าปีมันคงดูได้หรอกซึ่งไม่มีหมอพ่อหมอแม่หมอคนไหนที่อยากดูตั้งห้าปีหรอกนะแต่ลุงดูได้ห้าปีเพราะว่านี่มันเมืองไทยอ่ะมันไม่เปลี่ยนหรอกสมัยลุงจะเป็นเด็กถึงถึงแก่ ใกล้จะเข้าโรงแล้วเนี่ยนะครับ พฤติกรรมของพรรคการเมืองและนักการเมืองก็ไม่เปลี่ยนแปลงไปไหนจากจากจากเดิมเลยลุงคิดว่ามันน่าจะใช้ได้นะครับ พฤติกรรมความคิดประชาชนก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะ ยังคงอ้างอิงในตัวยึดถือในตัวบุคคลมากกว่าความถูกต้องแล้วก็ มากกว่า มากกว่า นโยบายนะครับหรือแนวนโยบายมากกว่าคำพูดที่ให้ไว้คือถ้าหลงใครชอบใครแล้วก็ปักปั๊มหัวปักหัวปั๊มเลยล่ะนะครับเรามันเป็นซะอย่างนั้นนะก็เลยทำให้ บ้านเมืองเราเละตุ้มเป๊ะมากันสักขนาดนี้นะครับคือยึดถือตัวบุคคลมากกว่านโยบายนะครับและการทำงานจริงๆนะครับ ทีนี้ ไม่ว่านักการเมืองจะทำผิดทำถูกไงก็ตามแต่อีกสักพักเราก็จะลืมกันแล้วก็เวลาเขาหาเสียงเขาก็จะเป็นเทพบุตรเป็นขวัญใจของเราใหม่นะครับ จะด้วยอะไรก็ตามแต่ด้วยประชานิยมหรือด้วยอะไรก็ตามแต่นะครับแต่แล้วเราได้ได้เข้ากลับมาทำงานใหม่ ฉะนั้นแล้วเนี่ยทุกอย่างมันจะเปลี่ยนแปลงยากเพราะว่าเราจะได้พรรคการเมืองหน้าเดิมๆนะอาจจะชื่อใหม่หน้าเดิมพรรคพรรคใหม่ พรรคพรรคใหม่ นะครับแต่ว่ามาจากพรรคเก่า <laughs> ยุบพรรคแล้วตั้งพรรคใหม่ทำนองนี้เป็นต้นนะเอาละไม่เสียเวลามากนะครับมาเริ่มต้นอนาคตของประเทศไทยเนี่ย ปัจจุบันเนี่ย มันเป็นไพ่ The Tower เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือว่าความเป็นอยู่คือเรื่องเศรษฐกิจของประชาชนเนี่ยนะครับ ไม่ค่อยดีนะครับ มันมันถ้าทำธุรกิจก็คือว่าเจ๊งอ่ะ <laughs> เจ๊งตีความหมายอีกอันหนึ่งคือว่าเริ่มต้นใหม่นะครับทีนี้มาเริ่มต้นใหม่ยังไงอ่ะนะมันเริ่มต้นใหม่คือการอย่างตัวอย่างปัจจุบันก็คือฟอร์มรัฐบาลใหม่นี่เป็นต้นก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่ใช่ไหมแล้วมันเกิดอะไรขึ้นต่อมา The Hierophant กลับหัวนะครับ นิติธรรม หรือพระ ไม่เข้าข้างเรานะครับพระไม่ปกปักรักษาเราเทวดาไม่คุ้มครองจะมีเทวดาคุ้มครองก็เป็นเทวดามิจฉาทิฏฐิทำนองนี้คุ้มครอง <laughs> อันนี้ลุงไม่อยากพูดมากนะก็มีอยู่นะหลายบางคนก็เอา เอาเทวดามิจฉาทิฏฐิมามาตั้งกราบไหว้บูชากันเนี่ยก็อันนี้เป็นเป็น เป็นสิ่งที่ไพ่แสดงพลังงานออกมาอย่างชัดเจนนะครับเดี๋ยวไฮโลแฟนกลับหัวนะครับ นับจากนี้ไปเราจะอยู่กันอย่าง ไม่มีที่พึ่งนะครับก็จะเรียกว่าตัวใครตัวมันได้ไหมแต่ลุงก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่เข้าข้างเราซะแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ผลที่เกิดขึ้นตามมานะครับก้าวไม้เท้ากับหัวเห็นไหมครับ ผลิตผลความพยายามของประชาชนทั้งหมดที่สั่งสมทำกันมาเนี่ยมันจะไม่ออกดอกออกผลอาจจะเป็นเพราะดินฟ้าอากาศก็ดีนะครับเออหรือภัยธรรมชาติก็ดีในระยะห้าปีข้างหน้าเนี่ยนะครับมันทำให้ผลิตผลเนี่ยไม่งอกเงย ความพยายามอาจจะ ไม่คุ้มกับ ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาประชาชนก็จะหมดกำลังใจนะครับ หรือมีความเครียดมากขึ้นความเครียดสะสมนะ The Fool กลับหัวอีกแล้วนะครับ The Fool กลับหัวถ้าตั้งหัวตั้งนี่คือความสุขไม่ยี่ละไม่เอ่อไม่แคร์ในเรื่องสิ่งใดๆที่เป็นโลกธรรมสี่แต่พอกลับหัวปั๊บเนี่ยก็จะตาสว่างขึ้นนะครับ จะไม่กล้าเดินไปข้างหน้านะจะรู้สึกเอ้ยเดินไม่ได้แล้วนะต้องชั่งใจใหม่คิดใหม่ทำใหม่นะครับถอยออกมาจากหน้าผานะครับ ประชาอันนี้เป็นข้อเป็นไพ่ดีสำหรับลุงนะถ้ามันกลับหัวเนี่ยแสดงว่าเขาจะความสุขที่เขาเคยได้รับเนี่ยเนื่องจากความไม่สนใจในบ้านเมืองหรือไม่สนใจเรื่องอื่นนอกจากเรื่องตัวบุคคลของเขาเองน่ะมันจะหมดไปทุกคนก็จะหันสนใจเรื่องปัญหาปากท้องในส่วนรวมมากขึ้นเข้าใจปัญหามากขึ้นว่า เออที่ผ่านมาเนี่ยมันเกิดจากอะไรที่ผ่านมาจาก The Tower นะ Hierophant กับหัวแล้วก็ก้าวไม้เท้ากับหัวนั่นมันเกิดจากอะไร และสุดท้ายเป็นไพ่บทสรุปนะครับ ในที่สุดนะครับประชาชนก็จะเดินออกจากแปดถ้วย แปดถ้วยคือความเป็นอยู่คือในสถานะสถานะปัจจุบันซึ่งดูเหมือนว่ามันจะ สุขสบายนะนะแต่ประชาชนก็จะไม่พอใจในสิ่งเหล่านี้นะครับเขาก็จะละทิ้งแปดถ้วย เหตุเหตุเหตุผลที่เขาละทิ้งเพราะว่าไอ้แปดถ้วยที่มีอยู่ในในปัจจุบันของเขาเนี่ยนะครับมันอยู่ในกลางเวลากลางคืน เนี่ยนะครับ ดูในเวลากลางคืนมันจะมีทั้งทุกข์ทั้งสุขสลับกันมันไม่จีรังยั่งยืนมันน่าเบื่อนะครับคือถ้าจะเรียกถึงการพัฒนาแล้วมันก็ไม่ใช่การพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับ มันเดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์คนก็จะเบื่อหน่ายนะครับอยากจะหาอนาคตใหม่ชีวิตใหม่แล้วเขาก็เดินออกจากแปดถ้วยที่เขามีอยู่นะครับ ไปหาอนาคตใหม่ทั้งๆที่เขาเองก็ไม่รู้เลยว่าอนาคตใหม่เขาเนี่ยมันจะไปแล้วเนี่ยนะครับมันจะดีขนาดไหนหรือว่ามันจะเลวขนาดไหนเพราะมันเป็นช่วงค่ำคืนนะครับ แต่เขาก็ไปกันละเพราะว่ามันจำเจเบื่อหน่ายน่าเบื่อหน่าย อันนี้คือสิ่งที่ประชาชนจะเลือก เป็นอนาคตนะครับสำหรับในอีกห้าปีข้างหน้าคือพูดง่ายๆ จะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นในบ้านเมืองเราในอีกห้าปีข้างหน้าเพราะว่าคนเนี่ย The Fool ตาสว่างแล้วนะครับ เนื่องมาจาก ก้าวไม้เท้ากลับหัวคือเนื่องมาจากมาจากว่าผิดหวังนะในผลิตผลที่ประชาชนคาดหวังไว้ความพยายามสูญเปล่า เนื่องมาจากว่าไฮไลแฟนกับหัวนิติธรรมของประเทศชาติ ล้มเหลวหรือไม่มีเทวดาคุ้มครองนะครับแล้วก็ The Tower ก็คือเศรษฐกิจพังทลายเป็นเบื้องต้นคือความล้มเหลวในอดีตนั่นแหละนะครับเนื่องจาก ทางการเมืองก็ดีทาง การค้าขายก็ดีเศรษฐกิจก็ดีมันมันล้มเหลวมาตลอดไงนะครับมันไม่มีดีขึ้นจนทั้งเกิดในวันนี้คือ แปดถ้วยนะครับแปดถ้วยนะโอเค ลุงก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะมืออาจจะสั่นบ้างเพราะมือคนแก่นะ ไม่มีตัวที่มันจะ จับกล้องนะครับไม่มีไมโครโฟนก็ตะเบงเสียงแข่งกับ พัดลมระบายอากาศไป <laughs> โอ้สวัสดีครับแล้วพบกันใหม่นะครับ